อ่าเรียบร้อยถูกต้องเรียบร้อยนะครับผมนี่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่สอบตามพี่ก็คือถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลย ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันใน เกม
Chegou a hora, solta o som.
Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับผมมาเฉลยคำตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับสำหรับ อี พี ที่สามหรือวันที่สามนั่นเองนะครับจะเป็นคำถามอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมน้องๆไม่ต้องไปเดาให้เสียเวลานะครับผมมาโอเคนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับกติกาแจกบัตร Garena เหมือนเดิมครับผมถ้าครบ ห้าพัน ไลค์ภายในวันนี้วันเดียวพี่มีบัตร Garena แจกใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่อง TikTok พี่นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description นี้เลยนะครับผมชื่อตาม YouTube เลย brees Channel นะครับผม ภาษาอังกฤษเลยผู้ติดตามสองน่าจะ สองแสน สองแสนสี่ นะครับ สองแสนห้า แล้วมั้งพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับช่องจริงก็คือผู้ติดตาม สองแสน คนขึ้นไปนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับในส่วนชุดบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับชุดที่พี่ใส่อยู่เนี่ยเออจะอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวพี่จะพามาดูกันนะครับนี่ เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมพี่ก็นำภาพมาจากเพจ Garena Free Fire Thailand เลยนะครับก็จะเป็นไฮไลท์นะครับของเด็ดประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีชุด top up นะครับนี่นะครับ top up แฟชั่นรับลมทะเลนั่นเองนะครับนี่ top up นะครับผมก็จะเป็นเติมเพชรแล้วรับชุดไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี ร้านค้าใหม่นะครับลองก่อนจ่ายทีหลังนั่นเองนะเฮ้ยเป็นชุด dragon ชุดนี้นะครับผมเนี่ยอุ้ยอย่างเท่ว่ะ นะครับส่วนวันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองเนี่ยก็จะเป็นชุดนะครับ แก๊งลูกสาวมาเฟียนะครับพร้อมกับนะครับหูแมวชมพูนั่นเองโอ้โหอย่างสวยนะครับสำหรับชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันที่ยี่สิบสามนะครับก็จะเป็นชุดนะครับเป็นชุดผู้ชายนะครับน่าจะมีมาเฟียชายนะครับแล้วก็จะมีชุดเหมือนเหมือนชุด วันฮาโลวีนนะครับเนี่ยเป็นชุดฮาโลวีนนะครับเป็นรูปแบบมีปีกแบบปีกค้างคาวแบบนี้เออนะครับธีมฮาโลวีนเลยชุดเนี้ยนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสามเนี่ยเป็นวันเริ่มเก็บเอ้ยไม่ใช่เริ่มเก็บเดี๋ยเป็นวันรับบัตรสร้างห้องนะครับสำหรับกิจกรรมวันฮาโลวีนกันด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับส่วนวันที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นชุดนี้นะครับนี่นะครับผมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์ไฮไลท์นะครับของเด็ดประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สี่วันเลยนะครับของเด็ดๆรออยู่นะครับที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับเฉลยนะครับว่าเฉลย อะไรกันบ้างนะครับคำตอบที่จะต้องคืออะไรนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เค สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปรับฟรีๆห้าร้อยบาทฟรีๆเลยนะครับก็คือโปรโมชั่นคูณสองนั่นเองนะครับผมก็คือเขามีแจกห้าร้อยบาทฟรีๆนะครับผมอ่ะ ใครที่อยากได้ฟรีๆก็อย่าลืมนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเราต้องเติมเครดิตกันก่อนถึงจะได้รับห้าร้อยบาทฟรีนะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยโอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สามนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำเนี่ยก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีห้าร้อยบาทฟรีเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับนี่นะครับทีนี้ใครที่อยากสุ่มอยากได้ ไอ ดี ท่าปักธงเซิร์ฟไทยนะครับมาสุ่มตรงนี้ได้เลยครับนี่สุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงนะครับผมไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่แล้วก็จะมีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่มี ไอ ดี ท่าปักธงเซิร์ฟไทยกันด้วยนะครับเห็นว่าเว็บยังบั๊กอยู่นะครับเห็นน้องบางคนได้ไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับท่าปักธงเซิร์ฟไทยนะครับพอเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับมันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองนะครับเขาส่งให้ไปในห้านาทีเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับผมโปรโมชั่นแจกห้าร้อยบาทฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมนะรีบๆเลยลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขอมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมวันฮาโลวีนกันก่อนนะครับผมอ่ะจะได้เข้าใจกันทุกคนนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบสามนะครับผมก็คืออีกสามวันเท่านั้นนะครับผมก็คือวันที่ยี่สิบสามเนี่ยล็อกอินพร้อมหลอนนะครับไอเทมนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็คือเป็นบัตรสร้างห้องฟรีๆยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับย้ำว่าวันเดียวเท่านั้นนะครับวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนั่นเองนะครับส่วนวันที่ยี่สิบห้านะครับก็คือจะเริ่มเก็บโทเค็นแล้วนะครับก็จะมีปาร์ตี้สยองนะครับฉลองวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับทำภารกิจรายวันรับโทเค็นอ่ายังไงอะหัวกะโหลกฟักทองนั่นเองนะครับนี่นะครับฟักทองหัวกะโหลกวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าล็อกอินเข้ามาแล้วก็ลงเล่นนะครับอ่ะทำ damage สังหารกี่ kill กี่ kill ประมาณนี้แหละพี่ว่านะครับน่าจะเก็บโทเค็นประมาณนี้หรือว่าจะ drop ในเกมเดี๋ยวก็อัปเดตอีกทีนึงเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีนึงละกันนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบห้านะครับส่วนวันที่สามสิบตุลาคมนะครับก็จะเป็นให้แลกนะครับผมในส่วนชุดฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับก็คือนำโทเค็นที่เราเก็บมาเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยมาแลกโทเค็นเอ้ยมาแลกชุดนะครับมาแลกชุดในวันที่สามสิบตุลาคมนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทีนี้มาเราไปเฉลยคำตอบคำถามกันดีกว่านะครับว่าวันที่สาม อี พี ที่สามเนี่ยจะตอบว่าอะไรนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับมากิจกรรมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับสำหรับ อี พี ที่สามวันที่สามนั่นเองนะครับเฉลยคำตอบคำถามกิจกรรมเล่นครบจบแจกนั่นเองนะครับของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะครับมีทั้งบัตรเปลี่ยนชื่อบัตรสร้างห้องนั่นเองไปเรากดเข้าไปเลยนะครับในส่วนกิจกรรมนี้นะครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเกมอาจจะยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับมามาไปที่เรียบร้อยนะครับมาโอเคนะครับก็จะมีกิจกรรมล็อกอินนะภารกิจล็อกอินแล้วก็ตอบคำถามนะครับอ่าถูกรับหนึ่งคะแนนแล้วก็ภารกิจที่สามก็คือลงเล่นโหมดโดดร่มนะครับทีมสี่นะครับอ่าหนึ่งคะแนนพี่ก็จัดไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้มีแปดคะแนนนะครับเดี๋ยวพี่ขอกดรับในส่วนตั๋วตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้ได้แปดคะแนนแล้วนะครับตอบคำถามก่อนนะครับมาทีนี้เรามาดูคำถามกันดีกว่านะสำหรับวันที่สาม อี พี ที่สามเนี่ยเป็นคำถามว่าอะไรนะก็คือ คำถามก็คือถามว่านะครับการแข่งขันนะครับรอบ grand final เนี่ยนะครับมีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมดกี่ทีมนะครับเราก็ตอบไปอย่างมั่นใจเลยก็คือข้อหนึ่งนั่นเองนะครับสิบสองทีมนะครับไม่ไม่ใช่ยี่สิบทีมนะครับก็คือสิบสองทีมนะครับเรากดตอบไปได้เลยนะครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยถูกต้องเรียบร้อยนะครับผมนี่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่ตอบตามพี่ก็คือถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับพี่ก็ได้เป็นเก้าคะแนนเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็คือถ้าครบสิบคะแนนเราจะได้ในส่วนบัตรสร้างห้องนะครับแล้วก็สิบสองคะแนนเนี่ยเราจะได้ในส่วนนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอไปกดรับในส่วน skin ปืนกันดีกว่านะครับนี่นะครับอ่านี่นะครับเป็น skin ปืนวันนี้เป็น skin ปืน ตัวนี้นะครับสกาหรือเปล่าสกาสกาเหลืองเนาะ <laughs> สกาเหลืองมาเดี๋ยวพี่พาไปเปิดแล้วกันนะครับสำหรับสกาเหลืองนะว่าจะได้ถาวรหรือเปล่าสิบสองกล่องมารวมกล่องเดิมอีกสองกล่องไปเปิด พึบ อืมเกลือ พึบอืมอืมโอเคเกลือก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโคตรเกลือ ก็โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเฉลยคำตอบคำถามนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับผมพี่เฉลยสองช่องทางเลยนะครับทั้งใน TikTok นะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับใน TikTok ก็คือจะลงเที่ยงคืนเลยนะครับกิจกรรมมาลงปุ๊บเลยเฉลยให้เลยนะครับส่วนนะครับส่วน YouTube เนี่ยจะลงตอนเช้านั่นเองนะครับพร้อมกิจกรรม skin ปืนนะครับที่พี่สอนรับไปนะครับสำหรับ skin ปืนเจ็ดวันเจ็ด item ฟรีนั่นเองนะครับแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะครับเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นในส่วนฟาร์มัสนั่นเองนะครับก็อดได้ถาวรไปนะครับไม่เหมือนวันแรกเลยที่ลูกซองเดดไอนะครับผมโอ้โหได้ถาวรทุกกระบอกแล้วสี่กระบอกแต่ว่าพี่เอากล่องเก่ามาเปิดด้วยมันก็เลยมีโอกาสเยอะนั่นเองนะครับแต่ว่าโอกาสที่ได้เนี่ยมีแน่นอนนะครับสำหรับ skin ปืนถาวรนะครับอ๋อก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้มาเฉลยนะครับมาเฉลยคำตอบคำถามกันสำหรับ อี พี ที่สามวันที่สามกันนะครับใครที่ตอบถูกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง brees channel กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ